นี่คือเหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อที่มนุษย์นั้นไม่ควรได้เห็น ตั้งแต่พิธีกรรมลึกลับของชนเผ่าอันห่างไกล ไปจนถึงการพบเจอสิ่งมีชีวิตสุดแปลก ซึ่งแต่ละเหตุการณ์นั้นจะน่าเหลือเชื่อขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน สิ่งมีชีวิตลึกลับบนเตียง ชายคนหนึ่งกำลังเคลิ้มหลับอยู่บนเตียง จู่ๆ เขาก็รู้สึกได้ว่าที่นอนนั้นขยับ เขาคิดว่าอาจจะเป็นเพียงผ้าห่มที่ตกลงพื้น แต่ทันทีที่เขาลืมตา เขากลับชะงักทันที บางสิ่งบางอย่างกำลังคลานเข้ามาหาเขา ร่างท่อนบนนั้นดูคล้ายกับมนุษย์ แต่ว่าท่อนล่างเคลื่อนไหวเหมือนกับงู ดวงตาจ้องเขม็ง มือดูเหมือนกับคน แต่กลับไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นมนุษย์เลย ความหวาดกลัวทำให้เขากระโดดลงจากเตียงแล้วก็วิ่งหนีไป ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร หรือเข้ามาในห้องได้ยังไง แต่ชายคนนั้นยืนยันหนักแน่นว่ามันไม่ใช่ความฝันแน่นอน และที่แน่ๆ มันไม่ใช่มนุษย์ด้วย ดวงตาในถ้ำ นักล่าสัตว์สองคนกำลังเดินสำรวจเส้นทางที่คุ้นเคย จนสังเกตเห็นแอ่งตื้นๆริมทาง มันไม่ลึกนัก มันดูเหมือนกับโพรงที่อาจจะเป็นรังของสัตว์ตัวเล็กๆ หนึ่งในพวกเขาเห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างขยับอยู่ด้านใน จึงส่องไฟฉายเข้าไป สิ่งที่ปรากฏกลับไม่ใช่ขนหรือกรงเล็บ แต่มันคือดวงตาขนาดใหญ่ที่ไม่กระพริบตาเลย ผิวรอบดวงตานั้นหนาและก็ขรุขระคล้ายกับกิ้งก่า แต่ก็ไม่ใช่สายพันธุ์ที่พวกเขารู้จัก บางคนถึงกับบอกว่านี่อาจจะเป็นไดโนเสาร์ก็เป็นได้ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตาม มันกระพริบตาหนึ่งครั้ง แล้วก็ค่อยๆ หายกลับเข้าไปในความมืดอย่างเงียบงัน ชายลึกลับ ดึกดื่นคืนหนึ่งขณะที่ชาวบ้านกำลังเดินทางกลับบ้าน พวกเขาก็สะดุดตาเข้ากับเงาร่างบางอย่างที่นอนแน่นิ่งอยู่ใกล้ต้นไม้ มันดูคล้ายกับเป็นมนุษย์แต่ก็ไม่ใช่ ผิวนั้นหยาบกร้านเหมือนเกล็ด และดวงตาส่องแสงวาวในความมืด ร่างนั้นไม่ขยับไปไหน ทำเพียงแค่นอนนิ่งๆ และก็จ้องมองมา ชาวบ้านเล่าว่าใบหน้านั้นมีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ แต่ว่าส่วนอื่นๆของร่างกายกลับผิดเพี้ยนเกินกว่าจะอธิบายได้ ข่าวลือแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว บางคนพูดถึงสิ่งมีชีวิตนอกโลก ขณะที่อีกหลายคนนั้นเชื่อว่ามันคือจินอย่างที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเล่าเตือนเอาไว้ ไม่มีใครกล้าอยู่นานพอที่จะพิสูจน์ แม้มันจะไม่ได้ไล่ตามใคร แต่มันก็ไม่ใช่เพียงเงามืดธรรมดาแน่นอน คลานกลางทะเลทราย ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าจะได้เห็นสิ่งนี้เหลืออยู่บนผืนทรายของทะเลทราย ยิ่งไปกว่านั้นคือพวกเขาไม่รู้เลยว่ามันคือตัวอะไร โดยเหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อชายคนหนึ่งกำลังถ่ายวิดีโอบันทึกชีวิตประจำวันในทะเลทรายอยู่พอดี จู่ๆกล้องของเขาก็จับภาพการเคลื่อนไหวบางอย่างที่อยู่ไกลออกไป เมื่อซูมเข้าไปใกล้ขึ้น เขาถึงกับชะงัก สิ่งที่ปรากฏมันไม่เหมือนกับสัตว์ที่เรารู้จัก มันไม่มีแขน มีเพียงแค่ขาหลัง ที่ค่อยๆ ลากร่างซีดไร้ขนไปตามพื้นทราย แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ มีรอยสลักคล้ายกับสัญลักษณ์หรืออักขระบางอย่างปรากฏอยู่ทั่วผิวหนังของมัน ผู้คนทั่วโลกออนไลน์นั้นต่างเรียกมันว่าจิน แต่ผู้ศรัทธาบางคนนั้นเชื่อว่า นี่คือสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่เกิดจากพิธีกรรมต้องห้ามต่างหาก พิธีกรรมลึกลับ แวบแรกที่เห็นนั้นมันชวนให้รู้สึกแปลกประหลาด ผู้คนตัวขนาดปกติยืนอยู่ข้างๆร่างยักษ์มหึมา การเคลื่อนไหวของมันช้าและก็สมจริง จนแทบเชื่อได้เลยว่าเป็นของจริง แต่แล้วความจริงก็เปิดเผยออกมา ร่างสูงตั้งงานเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นหุ่นเชิดขนาดยักษ์ นี่คือการแสดงแบบดั้งเดิมของชาวแอฟริกัน ที่บังคับหุ่นจากด้านในได้อย่างน่าทึ่ง หากใครบังเอิญผ่านมาโดยไม่รู้เบื้องหลัง อาจจะเผลอคิดไปได้ว่ากำลังเดินเข้าไปสู่พิธีปลูกยักษ์โบราณกันเลยทีเดียว นกตัวใส ที่เดสตินรัฐฟลอริดา ชายคนหนึ่งจับภาพบางอย่างที่ประหลาดเอาไว้ได้ มันเป็นนกกระสาตัวหนึ่ง ยืนสงบบนราวจับ แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ มันดูใสจนมองทะลุผ่านไปได้เลย แม้นกตัวนี้จะยืนบังอยู่ แต่เราก็ยังสามารถมองเห็นฉากหลังที่อยู่ข้างหลังของมันได้ ผู้ชมออนไลน์นั้นต่างโทษแสงและก็เทคนิคการถ่ายทำแต่ผู้เชี่ยวชาญไม่ค่อยเชื่อ บางคนคาดการณ์ไปถึงเทคโนโลยีล่องหนทางการทหาร และทฤษฎีต่างมิติถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันว่า มันอาจจะหลุดเข้ามาในโลกของเราโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่านกตัวนี้คืออะไรกันแน่ มันเกิดจากเทคนิคการถ่ายทำหรือว่านกตัวนี้ตัวใสจริงๆ นกฮูกแปลงร่าง กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งในเม็กซิโก ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจบ้านร้าง หวังว่าจะได้ภาพเหตุการณ์สยองขวัญเก็บเอาไว้ แต่สิ่งที่เจอนั้นกลับไม่ใช่วิญญาณ พวกเขาเห็นนกฮูกตัวหนึ่ง ที่หัวของมันนั้นดูไม่เหมือนกับนกฮูกปกติเลย สายตาที่มองมานั้นรุนแรงมาก ทุกคนนั้นได้แต่ยืนอึ้งจนมีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า บางทีเจ้านี่อาจจะเป็นบรูฮาแม่มดที่เล่าลือกันว่าสามารถแปลงกายเป็นสัตว์ได้ และทันใดนั้นการล่าผีที่ตอนแรกจะเป็นการเล่นสนุก กลับกลายเป็นเรื่องที่จริงจัง พวกเขารีบหนีออกมาทันที และก็ไม่มีใครกล้ากลับไปที่นั่นอีกเลย ผู้มาเยี่ยมสุสาน ชายคนหนึ่งเดินทางไปที่สุสานเพื่อไปเยี่ยมหลุมศพของคนที่เขารัก แต่สิ่งที่เขาได้เจอกลับอยู่ในความทรงจำของเขานานกว่าที่คิด เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้กับหลุมศพ จู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นมาดึงความสนใจของเขา เขาหันไปมองเหมือนกับมีบางอย่างอยู่ข้างใน พอชะโงกเข้าไปดู เขาก็เห็นเงาร่างเล็กๆกำลังขยับ มันไม่ใช่มนุษย์ ร่างนั้นผอมบาง ลักษณะประหลาด มีเขาโครงที่ทำให้เขานึกถึงตัวละครด็อบบี้จากในหนัง และไม่แน่ว่ามันอาจจะอาศัยอยู่ หรือกำลังหากินอยู่ตรงนั้น สุดท้ายแล้วเขาเลือกถอยหลังออกมาเงียบๆ และจากไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก ปริศนาอโลเชงกา ในปี 1996 มีการค้นพบสิ่งแปลกประหลาดใกล้กับหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัสเซีย ร่างเล็ก ผอมบาง ศีรษะโต และก็มีดวงตาคล้ายกับมนุษย์ มันดูไม่เหมือนกับทารกแรกเกิด และก็ไม่ใช่สัตว์ชนิดใดที่รู้จัก ชาวบ้านตั้งชื่อให้กับมันว่าอโลเชงกา ผู้คนจำนวนมากรีบสันนิษฐานว่ามันคือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว และก่อนที่นักวิทยาศาสตร์จะสามารถยืนยันได้ ร่างนั้นก็กลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกวันนี้เหลือเพียงแค่คลิปวิดีโอคุณภาพหยาบๆ และเรื่องเล่าจากผู้ที่เคยเห็น ไม่มีคำตอบ ไม่มีการติดตามผล อโลเชงกากลายเป็นตำนานไปแล้ว และก็ยังมีบางคนเชื่อว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มาจากโลกใบนี้แน่นอน ความประหลาดจากทะเลลึก คลิปสั้นๆ คลิปหนึ่งกลายเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตทำให้ผู้คนนั้นทั้งขนลุกและก็หลงใหลไปพร้อมๆกัน มันเป็นภาพของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับหนอนยาวๆ ค่อยๆ ขยับไปมา ลำตัวนั้นถูกปกคลุมไปด้วยเส้นใยเหมือนกับขนทำให้ดูเหมือนกับฉากจากหนังไซไฟ บางคนเรียกมันว่า mutant บางคนมั่นใจว่ามันเป็นสัตว์สายพันธุ์ใหม่ แต่ความจริงก็คือมันเป็นหนอนปล้องทะเล นักล่าจากความลึกที่ซ่อนตัวในเวลากลางวันและออกหากินตอนกลางคืน มันไม่ได้มาจากต่างดาว แต่เป็นสิ่งมีชีวิตจากก้นมหาสมุทรของเราเอง ซึ่งเตือนใจได้เป็นอย่างดีว่ายังมีอะไรอีกมากมายใต้ผืนน้ำที่เรายังไม่เคยพบเจอ นกลึกลับ เช้าวันหนึ่งในฟาร์ม ทุกอย่างก็ดูเหมือนปกติ จนกระทั่งสิ่งที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้น ชาวนาเหลือบไปทางกรงนก แล้วก็เห็นนกตัวหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน มันยืนเกาะอยู่นิ่งๆ จ้องมองไปรอบๆ คอของมันยาวผิดปกติ และสิ่งที่ปกคลุมร่างกายของมันนั้นดูเหมือนไม่ใช่ขนนก มันไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวหรือว่าดุร้ายแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามราวกับมันคุ้นชินกับตรงนั้นอยู่แล้ว เขาคนนี้จึงหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ เพราะรู้ว่าหากเล่าเปล่าๆก็คงไม่มีใครเชื่อ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นักดูนกและนักวิจัยต่างๆ พยายามหาคำตอบ บางก็บอกว่ามันเป็นนกหายาก บางก็บอกว่าอาจจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ แต่ไม่ว่ามันคืออะไรก็ตาม มันไม่เคยถูกพบเห็นอีกเลย พิธีกรรมสุดหลอน นี่คือคลิปหนึ่งที่ได้สร้างความไม่สบายใจอย่างหนักให้กับผู้ชม ในภาพนั้น เผยให้เห็นกลุ่มคนในหมู่บ้านแอฟริกันกำลังรวมตัวกันรอบตุ๊กตาหน้าตาชวนขนลุก เสียงกลองดังสนั่นคำสวดถูกขับขาน บรรยากาศเหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกที่สุดก็คือ เมื่อพวกเขานำอาหารไปให้กับตุ๊กตา ปากของมันกลับเริ่มขยับและก็เคี้ยวด้วยตัวเอง ไม่มีสายไฟ ไม่มีคนเชิด มีเพียงแค่ตุ๊กตาที่วางอยู่นิ่งๆ แล้วเคลื่อนไหวเหมือนกับมันมีชีวิต บางคนเชื่อว่าวิญญาณอาจจะถูกเชื้อเชิญเข้าสู่ตุ๊กตา และก็สิงสู่อยู่ในนั้นจริงๆ ในขณะที่อีกหลายคนพยายามอธิบายว่าอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่หากดูจากการขยับของกราม มันไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นกลหรืออุบายใดๆเลย แต่รู้สึกเหมือนเป็นของจริงมากกว่า นกฮูกประหลาด หญิงคนหนึ่งกำลังพักผ่อนอยู่ในสวนหลังบ้าน แต่สายตาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งที่แปลกตา มันคือนกฮูกตัวหนึ่งที่นั่งอยู่นิ่งๆบนพื้นหญ้า อย่างน้อยมันก็ดูเหมือนนกฮูกในตอนแรก แต่ทว่ามันไม่ขยับ ไม่กระพริบตา และก็ไม่หันหัวไปมาเหมือนนกฮูกทั่วไป เธอจ้องมองอยู่นาน และยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกประหลาด เหมือนมีบางอย่างพยายามเลียนแบบเป็นนกฮูก แต่กลับทำได้ไม่สมบูรณ์แบบ เธอไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ ได้แต่ยืนห่างๆด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายใจ เพราะในใจลึกๆนั้นรู้ดีว่าเจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่แค่นกฮูกธรรมดาแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อที่มนุษย์ไม่ควรได้เห็น ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ